สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอะไรมาให้ดู นี่คลังสมบัติของผมเอง ดูสิครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เอ้าผิดด้าน อ่ะ นี่คลังสมบัติของผมเอง ทำไมกล้องมันเป็น ตั้งกล้อง อึ๊บ อืม เห็นละ มา ดูกันว่ามีรถอะไร อันนี้ซื้อมา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทที่เซ็นทรัลมันเป็นของเล่นเก่าแล้ว น่าจะสิบปีแล้วแหละ เกือบ อันนี้เป็นรถผมที่เพิ่งรีวิวไปในคลิปช็อต ไปดูกันได้ครับ ส่วนคันนี้คือ Toyota Supra มั้งครับ ขออ่านก่อนนะครับ Toyota Supra จี อาร์ ครับ นี่ผมวาง อ่ะ แล้วก็มีไข่มาเจเลตข้างในมีรถ รีโว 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 นะครับ รีโว รีโว แต่ว่าผมโต๊ะผมพื้นที่มันน้อย ผมจะเก็บไว้ อ่ะ ส่วนนี้ก็จะมีของแต่ง อิซูซุ มี ตู้ทึบ มีคอกซิ่ง โคตรเท่ อ่ะ เก็บไว้ อืม ผมมีล้ออีกสองล้อ น้องขโมยไปหนึ่งล้อ ขโมยรถไปหนึ่งคันก็คือแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวผมแท็กไว้ให้ จะได้ไม่ต้องไปติดตามมัน ล้อเล่นนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นล้อแม็กที่ผมไม่ได้ใช้แล้วมันพังแล้ว ก็จะเก็บไว้ในล้อนี้ นี่ มันขโมยของผมมา ผมก็ต้องขโมยของมันกลับอะครับ อืม วางไว้ ส่วนในล้อนี้เป็นล้อที่ผมเพิ่งซื้อมา เปิดยากจังวะ อ่ะ นี่เห็นไหม ยังอยู่ที่เดิมเลยสดๆใหม่ๆ ไปดูคลิปเปิด คลิปเปิดอันได้นะครับ คลิปเปิดล้อ นี่ผมได้รถคันนี้นะครับ โอเค อ่ะ ไปดูคันต่อไป ต่อไปเป็นรีโวโทมิก้านะครับ มันเคยพังมาแล้วครั้งหนึ่ง ผมได้ซ่อมไว้ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ ดูดิ ดูจากไอกาวร้อนก็รู้เลยครับว่าผมได้ซ่อมมัน โอเค ลำบากประกอบอีก ไม่น่าแกะเลย อุ๊ย ลืมไป ลืมอัด อืม เอ้ย สงสัยต้องใช้ไม้ตายมันดึงไม่เข้าแล้วดิ เอาเออช่างมัน เดี๋ยวค่อยซ่อม ต่อไป เป็นไข่ ให้ทายว่ามันเป็นไข่อะไร ไข่ของ ดีแม็ก ครับ ดูดิ โคตรเท่ นี่ เป็นไง ดีแม็ก โอเค ต่อไป ก็จะเป็นรถที่สะสม อันนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ คลิปล่าสุดของผมเอง เออ แล้วก็อันนี้เป็นรถเต้าหู้ ผมรีวิวเป็นคลิปแรกของผม คลิปแรก คลิปแรกที่ผมลงใน YouTube เป็นคลิปยาว โอเค นี่เป็น Toyota เอฟ เจ ส่วนคันนี้ Mitsubishi Mitsubishi Evo เก้า อืม เปิดประตูได้ มีสปอยเลอร์ด้วย ติดสติกเกอร์ด้วย นี่แก้ว อ่ะ ผมมีฟอร์ดด้วย เปลี่ยนช่วงล่างดูดิ นี่ นี่ รถพ่วง รถพ่วงที่มันพังแล้ว ไม่รู้จะเก็บทำไมก็เรื่องของผมเถอะ อันนี้เป็นรถปูน แต่ว่าไม่มีหม้อปูน นี่เป็นรถปูน ไม่มีหม้อปูนนะครับ นี่เป็นรถปูนที่ไม่มีหม้อปูน โคตรเท่ โคตรเท่ อันนี้คือเชฟโรเล็กเป็น เอช ซี Car Hyper Car โอ้โคตรเท่ครับ สปอร์ต hyper ด้วย อ่ะ อันนี้ผมไปกินแมคโดนัลล์แล้วได้มานะครับ เป็น Hot Wheels แมคโดนัลล์ อ่ะ ต่อไปก็จะมี อันนี้เป็นรถ เอ่อ กรมป่าไม้ครับ นี่ เอาวางไว้ ไม่ใช่ของมาเจเลต อันนี้เป็นรถไฟ เป็นรถดับเพลิง รถเก๋ง ที่มันแถมมากับชุดเซ็ตบ้าน อันนี้เป็นนิสสันเซฟิโร เอ สามหนึ่ง รถแข่งของคริสตี้ลุยนะครับ อ่ะ วางไว้ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกรถอะไรไม่รู้อะ ไปดูที่ช่องพี่กิตซีทุกคนครับ มันจะมีรถแบบนี้อยู่เป็นรถสเกลหนึ่งต่อสามสิบสองหรือสี่สิบสองนี่แหละ อันนี้ผมไม่แน่ใจ อ่ะ อ่ะ แล้วผมก็มีคันนี้ด้วย เป็นรถของ Hot Wheels ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้ว หรือเปล่าวะ เดือนธันวาครับ อ่ะ ของขวัญคริสต์มาสเลย ต่อไปเป็น Toyota Supra อันนี้เป็นงานของ อาร์ เอ็ม แซด หกสิบ ครับ ก็ ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นดีคอร์ ฝากระโปรงนี่ผมทำเอง อ่ะ ต่อไปก็เป็นซากรถเน่าของผมนะครับ ที่ เอิมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ความเกือบแตกแล้ว อืม อ่ะ อันนี้เป็นล้อ รีโวโทมิก้าเก่านะครับ ซึ่งมันหายไปอันหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บไว้ในโหลนี้ อ่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ วันนี้ผมว่างมากๆ ผมเลยมาลงคลิปต่อ แต่ว่าวันจันทร์และวันอังคารผมต้องไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงสองวันนั้น หรือว่าผมอาจจะลงบรรยากาศในการเข้าค่ายให้ดูนะครับ อืม เจอกันนะครับ